สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็อุชิตับนะครับ มายกลอบนะครับผม เดี๋ยวพามาดูลอบดักปลาลูกละ 2,000 ผม <laughs> มาดิโม้เด้อ นะครับผม ขายลูกละ 2,000 จริงๆนะครับ เพราะว่าต้นทุนก็ ถ้าใบใหญ่ก็800-900 ไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวพามาดูนะครับผม โอ้ มีโบ พ่อแม่พี่น้อง ถ้ามีมันก็จะสู้มือหน่อย โอ้พี่น้องตุยเลยนู่น โอ้ยพี่น้องเอ้ย เสียดายแต่ ปลาเข้านะครับผม ตุยเลย โอ้ เหลือ2 แต้ม ก็ยังดีนะครับผม โอ้เสียดายครับแต้มหนึ่ง ตุยเลยพี่น้อง โอ้2 แต้มนี่ก็เกือบกิโลแล้วนะครับผม ไซส์นี้กับตัว2 ตัวนี้ก็ประมาณ 7-8 ขีดแล้วนะครับ ถ้าได้3 ตัวนี่กิโลเลยนะครับผม โอ้ สวยงาม สุดยอดครับผม มาได้โม้นะครับ ลอบดักปลาลูกละ 2,000 นะครับผม <laughs> สนใจก็สั่งทำได้เด้อสวัสดีครับ